ตัวเองตัวเองไม่รักเขาแล้ว
เขาจะไม่รักตัวเองได้ยังไง
ตัวเองทำร้ายจิตใจเขาเขาไม่มีแรงจะหายใจแล้วนะเนี่ย
ตัวเองมันมันหมายความว่าไงที่รัก
ลูก ลูก ผู้หญิงคนนั้น ตัวเองตัวเองคงรักมันมาก ใช่สิ
ตัวเองตัวเองฟังเขาก่อนคือ
ตัวเองคงรักมันมากนะถึงเอารูปมันในกระเป๋าตังค์อะ
ก็ต้องรักมากสิไม่รักมากจะเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ได้ยังไง
อ้าวช็อกช็อก ช็อก
ที่รักที่รักฟังเขาก่อนนะคือว่า
ตัวเองสิบปีคืออะไรสิบปีที่เขาอยู่กับตัวเองมาดูแลทุกอย่าง มันคืออะไรอ่ะ
เอ้า
มันเพิ่งมาเอง
มัน มันไม่ได้เพิ่งมามันมานานแล้ว
สารของสารเหรอ
เฮ้ยที่รักไม่ที่รักฟังเขาก่อนคือเขาเฮ้ยที่รักที่รัก เฮ้ย